แนวหน้าออนไลน์ บทบรรณาธิการ วันพุธที่ 27 สิงหาคม 2568 กัมพูชา ลุกรานไทย ทำไมรัฐบาลไทยปล่อยกัมพูชาละเมิดไทยซ้ำซาก กัมพูชาจงใจลุกรานไทยมาโดยตลอดเป็นเวลานานหลายเดือนมาแล้ว โดยนับตั้งแต่การที่กัมพูชาจงใจลอบเผาศาลาตรีมุขที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม 2568 แล้วหลังจากนั้นก็จงใจบุกรุกลุกรานเขตอธิปไตยของไทยมาโดยตลอด จนกระทั่งมีข่าวกัมพูชาจงใจขุดคูเรตล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยประมาณ 600-700 เมตร จากบริเวณต้นพญาสัตบรรณถึงสามแยกลาว ซึ่งเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ประมาณช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2568 โดยในช่วงดังกล่าวยังเกิดเหตุทหารกัมพูชาจงใจยิงปืนใส่ทหารไทยก่อน จนนำไปสู่การปะทะกันด้วยอาวุธของทหารสองฝ่าย อย่างไรก็ตาม ย้ำว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นยืนยันได้ชัดเจนว่ากัมพูชาจงใจลุกล้ำเขตอธิปไตยของไทย อย่างไรก็ตาม เมื่อย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาจนถึงบัดนี้ ก็จะพบว่าฮุนเซนแห่งกัมพูชาจงใจเขียนข้อความเท็จโจมตีประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงเวลานั้นก็พบด้วยว่าฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็จงใจเขียนข้อความเท็จโจมตีประเทศไทยเช่นกัน และขณะเดียวกันก็ลงข้อความว่าจะนำเรื่องพื้นที่ตั้งของปราสาทตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ดและตาควาย รวมถึงพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตไปฟ้องร้องต่อศาลโลกที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ แล้วเรื่องราวก็ระเบิด ระบาดกลายเป็นเสมือนสงครามจำกัดบริเวณ เมื่อกัมพูชาจงใจยิงจรวด BM-21 และใช้อาวุธสงครามชนิดต่างๆ โจมตีไทยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 จนเป็นเหตุให้พลเรือนไทยล้มตายและบาดเจ็บรวมกันแล้วหลายสิบคน บ้านเรือนราษฎรหลายสิบหลังเสียหาย และโรงพยาบาลเสียหายหลายสิบแห่ง ความจริงที่บังเกิดคือกัมพูชาจงใจลุกรานและโจมตีไทย แต่ทว่ารัฐบาลไทยที่มีแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ แถมยังปล่อยให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปเรื่อยๆ จนทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อย วิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลแพทองธารสยบ ยอม กัมพูชามากเกินเหตุ และวิจารณ์ต่อไปว่า เพราะว่าทักษิณชินวัตรผู้มีสถานะเสมือนนายกรัฐมนตรีตัวจริงของไทยสยบยอมต่อฮุนเซน เนื่องจากต้องพึ่งพาอาศัยฮุนเซน ส่วนบางกระแสก็วิพากษ์ว่า เพราะทักษิณเกรงกลัวฮุนเซนจะเปิดเผยความลับด้านลบของตนให้สาธารณชนไทยได้ล่วงรู้ อย่างไรก็ตามจนกระทั่ง 18 มิถุนายน 2568 ฮุนเซนก็นำคลิปเสียงสนทนาระหว่างตนเองกับแพทองธารออกมาให้สาธารณชนไทยและประชาคมโลกได้รับทราบหลังจากคลิปเสียงสนทนาแพร่กระจายไปในสังคมไทยทำให้เกิดคำถามว่าแพทองธารมีพฤติกรรมขายชาติให้กับกัมพูชาใช่หรือไม่เพราะถ้อยคำที่แพทองธารคุยกับฮุนเซนผ่านล่ามกัมพูชาที่ชื่อฮวดไม่ได้ทำให้เกิดผลดีต่อประเทศไทยแม้แต่น้อยแถมยังมีถ้อยคำที่บ่งบอกชัดเจนว่าแพทองธารประกาศตัวเป็นฝ่ายเดียวกับฮุนเซนทั้งที่ฮุนเซนประกาศตัวเป็นปรปักษ์กับไทยชัดเจนแต่สามานยิ่งกว่าคือคำพูดของแพทองธารที่บอกว่าทหารไทยเป็นคนละฝ่ายหรือเป็นศัตรูกับรัฐบาลไทยซึ่งถ้อยคำดังกล่าวบ่งบอกชัดเจนว่ารัฐบาลไทยมองทหารไทยเป็นศัตรูจนกระทั่ง 1 กรกฎาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งด้วยมติ 7-2 ให้แพทองธารยุติการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวจึงเป็นเหตุให้ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องรับหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแต่ทว่ากัมพูชายังจงใจโจมตีลุกลามไทยต่อไปจนกระทั่งเกิดการสู้รบครั้งใหญ่อันเกิดมาจากกัมพูชาจงใจโจมตีไทยเมื่อ 24 กรกฎาคมทั้งนี้ผู้ที่ติดตามสถานการณ์บางคนอย่างใกล้ชิดก็พบว่าฝ่ายกัมพูชาจงใจเล่นงานไทยทุกหนทางทั้งโดยการใช้อาวุธสงครามผสมการโฆษณาชวนเชื่อปล่อยข่าวเท็จเพื่อฟ้องประชาคมโลกรวมถึงจงใจลอบวางกับระเบิดสังหารบุคคลโดยล่วงล้ำเข้ามาวางกับระเบิดในเขตอธิปไตยของไทยจนเป็นเหตุให้ทหารไทยต้องล้มตายไปแล้ว 15 นายบาดเจ็บสาหัสหลายสิบนาย ทั้งนี้กัมพูชาจงใจดึงประชาคมโลกมาลุมล้อมประเทศไทยโดยตั้งใจให้ประชาคมโลกประณามไทยว่าเป็นฝ่ายลุกลานกัมพูชาซึ่งกัมพูชาใช้เล่ห์เพทุบายสารพัดชนิดลวงโลกพร้อมกันนั้นก็ใช้อาวุธสงครามโจมตีไทยตลอดเวลา แต่ทว่ารัฐบาลไทยก็ไม่มีปัญญาแก้เกมสามานของกัมพูชาได้แถมยังปล่อยให้ทหารไทยที่ปฏิบัติงานในเขตชายแดนไทยกัมพูชาต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาเองโดยรัฐบาลไม่มีนโยบายแก้ปัญหากัมพูชาลุกลานไทยให้ชัดเจนปัญหากัมพูชาจงใจลุกลานไทยโดยเฉพาะการใช้กำลังรบโจมตีไทยกินเวลามาแล้วประมาณ2 เดือนเศษแต่รัฐบาลไทยไม่มีปัญญาแก้ปัญหานี้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดลุล่วงไปได้ด้วยดีเมื่อรัฐบาลไทยไม่กำหนดนโยบายต่อกัมพูชาให้ชัดเจนก็จึงทำให้ปัญหายืดเยื้อบานปลายแล้วยังเป็นเหตุให้สังคมไทยโดยรวมต้องเผชิญกับปัญหาถูกกัมพูชาลุกรานมาจนถึงบัดนี้ จึงเป็นเหตุให้สังคมไทยตั้งคำถามกับรัฐบาลว่าทำไมยังปล่อยให้กัมพูชาลุกรานไทย หากรัฐบาลไม่มีปัญญาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังก็ต้องลาออกไป ไม่ต้องอยู่เพื่อให้ปัญหามันยืดเยื้อบานปลายต่อไปอีก บทบรรณาธิการแนวหน้าออนไลน์